สวัสดีครับที่นี่ อาร์ ดี ดี รถดีเด็ดซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองนะครับผมขุนแผนเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด ลูกค้าสามารถแอดไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้ อาร์ ดี ดี รถดีเด็ดเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในเครืออากเนแคปิตอลวันนี้นะครับผมมี Toyota Altis นะครับโฉมใหม่นะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นโฉมปี สองพันยี่สิบ นะอ่าคันนี้เป็นตัวเครื่องนะครับ หนึ่งจุดหก จี และที่สำคัญ สีนี้สีพิเศษหายากมากนะครับ รถไม่ค่อยมีเลยส่วนใหญ่ถ้าเห็นภายในโกดังเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์เกือบทั้งหมดเลยแต่ถ้าใครแบบ ไม่อยากได้สีบรอนซ์แต่เป็นสีอื่นมีไหมคุณแผนต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็น สีเทาฟ้านะครับซึ่งคันนี้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบ นะอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องบอกเลยว่าเลขไมล์ สองหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเท่านั้นแม่แม่เจ้าคือแบบฟังแล้วขนลุกนะครับ ในส่วนของเลขไมล์ สภาพตัวรถสีรถคือ ใครได้ไปคุ้มจริงๆ แพงไหมคุณแผนต้องบอกว่าราคาขยับขึ้นมานิดเดียวนะครับตรงนี้ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นและแบบ แม่สวยกริปในส่วนของกระจังหน้าเนี่ยครับได้เป็นไฟแบบว่า โปรเจคเตอร์นะครับที่เป็น แอล อี ดี แบบนี้นะสวยเลยนะครับดีไซน์ใหม่โฉมใหม่โฉมปี ยี่สิบ และรถคันนี้ต้องบอกเลยว่าสดมากสดมากเดี๋ยวพาไปดูภายในดีกว่าในส่วนของภายในนี่ต้องบอกว่าเห็นไหมอ่าได้เป็นสีแบบโทนสีดำนะครับและนี่เลขไมล์ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย ห้าสิบสาม กิโลต้องบอกว่ารถคันนี้เป็นรถหลุดจองมานะใครแบบ สนใจมองหาอยู่ขออนุญาตรีบนิดหนึ่งนะครับรีบเลยจริงๆเพราะว่า รถหลุดมาแล้วเซลล์มี ห้าสิบหกสิบ คนนะครับพร้อมที่จะขายแล้วต้องรีบต้องด่วนหน่อยนะครับเพราะว่าคันนี้โฉมปี สองพันยี่สิบ นะครับใครได้ไปคุ้มมากแล้วก็คันนี้นะครับ ต้องพูดยังไงดีอะเพราะว่า คือคือราคาค่อนข้างโอเคนะครับไม่ได้แรงแล้วก็นี่เดี๋ยวอยากจะให้ดู เป็น สำเนานะครับสำเนาเห็นไหมเอ่ยปี สองพันยี่สิบ นะอ่าอันนี้ไม่ได้หลอกกันนะเป็นโฉมปี สองพันยี่สิบ นะครับกุญแจเรียบร้อยสองดอกนะสภาพถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับสวยเลยสวยเลยได้กุญแจครบนะครับแล้วก็ภายในค่อนข้างสวยนะครับในส่วนของผู้โดยสารตอนท้ายนะครับ ได้เป็นเบาะสีดำผมว่าใครได้ไปตอบโจทย์จริงๆตอบโจทย์จริงๆนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสภาพสวยกริบนะครับสนใจไงติดต่อทักทายเบอร์โทรผมได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด นะครับ ลูกค้าซื้อเงินสดนะครับ ไม่เก็บแวตแล้ว แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์ให้ลูกค้าฟรี หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ และอีกอย่างหนึ่งถ้าลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะครับ จัดได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดนะครับ มีดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ สามารถผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดด้วยกันอ่ะและก็สำหรับลูกค้าซื้อเป็นในส่วนของ จัดไฟแนนซ์นะครับฟรีนะครับประกันภัยแล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉินปีหนึ่งนะครับรับประกันเครื่องเกียร์อันนี้มีให้ด้วยนะครับยางนะครับต้องบอกก่อนตอนนี้เป็นยางของ Goodyear ปี สองพันยี่สิบสอง นะอ่ะ ใครหาอยู่ตอบโจทย์แน่นอนนะครับตอบโจทย์แน่นอนยังไงสนใจติดต่อทักทายได้วันนี้ขออนุญาตฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สนใจไงรีบเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ